อ๋อ ลูก บ่ไหวแล้วกะ ผ่านโลกมาเยอะเลยเนาะ มาถึงจุดนี้ เอ้า โอ้ย ผมก็ว่ามันยืนเป๋นอะหยังกระด้าง เดี๋ยวนี้มานอนตรงนี้เหรอลูก อ่ะ อ่ะ นก ไม่ไหวแล้วเนาะ อ๋อ จ้ะ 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 อ่ะ นอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรลูก นอนไปเถอะ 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 อ่ะ ไม่ไหวแล้วเนาะ อ่ะ อิทังเม ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ข้าพเจ้า อัคคธัมโม ยุทธนา ทองดี ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้กับน้องนก ที่บินมาอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง บ้านหนองบัว ให้เขาได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร พ้นจากความทุกข์ทรมานที่เขาได้เจอด้วยเถิด เพียง อ้าว ลูกเนอะ สู้นะ นอนตรงนี้ก็ได้ เลือกนอนตรงนี้ก่อนก็ได้อะ นอนตรงนี้ไปก่อน อ่ะ บ่ไหวก็บอกเนอะ อ่ะ จะไปก็ไปเลย นอนนะลูกเนอะ อ่ะ พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ไม่รู้ไปมาจากไหนบ้างก็ไม่รู้เนาะ ถ้าจะหลายที่หลายทาง เอ็นดู อนิจจังอนัตตา ตามนั้นนะลูกเอ้ย พ่อก็เช่นเดียวกัน ตายแล้วก็ไม่มีอะไรอะ วันเดียวเผา บ่ต้องไปมีอะหยังนัก ตุ๊เจ้ากับสัปเหร่อแค่นั้นน่ะ ที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรม ก็ว่า เอ๊ะ เราก็ว่า เอ๊ะ เขามายืนมองหน้าเราเนี่ยอย่าง <laughs> เดินแวดอยู่รอบบ้านครับพี่น้องจ๋า เนี่ย ก็เลย เออ แล้วสักกำมายืนตรงนี้แล้วก็นอนล้มแทะ <laughs> อ้าว ถ้าจะไปก็ เดี๋ยวก็จะจัดการให้นะลูกเนอะ ปล่อยให้เปิ้นอยู่สงบซะที่ทางก่อน บรรยากาศเก็บเที่ยวบ้าน นี่ บ่าผางออกแล้วเนอะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดจะมาแอ่วก็มานะ นี่ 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 ออกแล้วเนอะ อันนี้ โอ้โห สวยไหม <laughs> อู้เรื่องนกสดมาบ่าผางได้จะใดเนี่ย เอา ตามนั้นน่ะ นี่ พอแล้ว โอ้ย เหมาะแต๊ๆ นะ จากผมวีเจเสือน้อย รายงาน